สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกอเก้านะคะ วันนี้นะคะก้าวก็จะมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวเยาวราชกันนะคะ วันนี้มีแขกพิเศษนะคะ มีน้องสุดสวยแซ่บขอเชิญนะคะ น้องคะแนนนะคะ
สวัสดีค่ะคะแนนเองนะคะ
วันนี้พี่จะพาน้องมาทัวร์เยาวราชนะ
จะพาแนนไปไหนบ้าง
สายมูต้องเข้าวันนี้วัด
เอออยากไปทำบุญโอเค
มังกรแล้วก็พาไปกินบะหมี่
อ่า อ่า
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดมังกรแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีฉลูนะคะ คนไหนที่เกิดปีมะแม่ที่เป็นปีชงนะคะ สามารถนี่เลย
ต้องมามูใช่ไหม
ใช่ต้องมาแก้ชง
สำหรับสาวๆ ต้องมามูแล้วก็มาแก้ชงนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะมาขอพรนะคะ
น้องแนนเกิดปีอะไรคะ
แม่เหรอคะนั่นเกิดปีจอค่ะ แล้วพี่ก้าวล่ะคะ
เกิดปีวอกค่ะดูสภาพหน้าพี่เด็กลิง
อ๋อปีลิงเหรอ
<laughs> ลิงอยู่แล้ว ตามเข้ามาเลยดีกันดีกว่าค่ะ
เออเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ
ไปค่ะ ตะกี้เราก็อัดวิดีโอไม่ได้นะคะ แต่เรามีภาพนิ่งมาฝากให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็
ว่าแต่น้องหิวยังคะ
หิวแล้วอยากกิน
อ่ะงั้นพี่จะพาน้องไปกินบะหมี่
ร้านอะไร ร้านอะไร
บะหมี่
บะหมี่อะไรอ่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปกินบะหมี่จับกังนะคะ
เป็นยังไงคะมีจับกัง
ก็เป็นเส้นน่ะ ไม่น่าถามแปลก มันเป็นเส้นธรรมดาที่กินน่ะมันน่าจะมีชื่อเสียงมายาวนานอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อ๋อต้องลองไปดูนะคะว่าอร่อยแล้วก็น่ากินแค่ไหนเดี๋ยวตามเลยนะคะ
อ่ะ ตามมาเลยดูค่ะ ว้าว มาแล้วจ้า บะหมี่ของฉัน โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้อะ
แนนบอกแล้วว่ามันเยอะมาก
อีหยังวะ
กินหมดไหมเนี่ย
ต้องหมดค่ะ สั่งมาแล้วต้องหมด
โอ้เยอะมาก
อ่ะตะกี้เราก็กินข้าวกันมาแล้ว
ไม่ใช่
เอ้ากินอะไรวะเออว่ะบะหมี่
บะหมี่
<laughs> สมองรวนเล็กน้อยนะคะนี่เลยเราก็จะมาให้น้องกินนี่แนะนำเก่าลัดเอ่ย
อะไรเอ่ยเก่าลัดอันนี้เขาขายกันยังไงอะคะเก่าลัดเนี่ยต้องถามแม่ค้าดูนะ
ต้องถามแม่ค้าแล้วแหละไม่ใช่ถามพี่ขายยังไงคะ
ขายยังไง
ลดได้เท่าไหร่คะพี่
ลดไม่ได้ชิมได้ชิมได้ขอบคุณค่ะ
อ่ะ หนูขออันนึงด้วยค่ะเนี่ยเขาส่งให้คนสวยตลอดเลยคนโกโก้ไม่ค่อยส่งหรอก
อร่อยมาก คนละครึ่งก็มาแล้วคนละครึ่ง
<laughs> อ่ะคนละครึ่งก็ได้พี่กินไปครึ่งนึงเอาไปอีกครึ่งนึง
อ่ะถ้าอยากได้ต้องทำยังไงอ่ะขอตังค์หน่อย
สั่งเลยค่ะเหมาหมดพูดได้แค่นี้ เอาหมดเลยค่ะทั้งร้าน อ่ะทำจริงเหรออย่าเพิ่ง <laughs> พี่หนูไม่เหมาจริงนะ
เนี่ยเป็นแหล่งของที่คนจีนอยู่เยอะมากร้านทองเยอะมาก
นี่ ไปปล้นกัน
ไปไหน แต่อยากได้อยู่นะหาใครสักคนอ้อนใครได้บ้างหลังตรุษจีนวาเลนไทน์
นะ เอาจริงอ่อยทุกอย่างอ่อยตลอดอ่อยทุกคลิปเนี่ยจริงๆต้องให้เขาแหละ อ่อยโดยแบบว่าโดยที่แบบกูไม่มีที่ยืนเลยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เป็นไงบ้างคะน้องแนนสนุกไหมคะที่พี่มาพามาเที่ยว
สนุกมาก สนุกแล้วก็อิ่มด้วยได้บุญด้วยอิ่มใจแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะแล้วก็ทำให้แนนอะรู้จักเยาวราชมากขึ้นด้ว
จริงพี่เหมือนกันเพราะพี่ก็ไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างเงี้ย
ย แต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะแนนบอกเลยนะคะว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พี่กอเก้าด้วยนะคะ
ใช่ ขอบคุณค่ะน้องแนนและน้องแนนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฝากไว้ที่ช่องพี่ได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยนะคะถ้าใครอยากติดตามคะแนนนะคะอย่าลืมนะคะ Facebook นะคะกนกยาดาจิตอัมพันธ์นะคะแล้วก็แฟนเพจนะคะกนกยาดาจิตอัมพันธ์น้องคะแนนนะคะแล้วก็ IG นะคะคะแนน_ กนกยาดานะคะฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวก้าวจะขึ้นไว้ให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้เดี๋ยวเรามาร่วมเจอกันใหม่นะคะโอเค
ครั้งหน้าต่อผู้
โอเคต่อพูนะอย่าลืมนะสัญญานะ